สวัสดีครับ ผมจาก YouTube Channel NinINLOVE ครับ ฝากทุกคนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ รายการคุยกับBOSSครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน THE BUREAU 510 ทุกคนสงสัยไหมครับว่าเจ้าหมูตัวนี้ทำไมมาอยู่ที่หน้าร้านนี้เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของกันครับ แต่ที่ผมสงสัยอย่างหนึ่งคือสงสัยเจ้าหมูตัวนี้คงจะซนน่าดูครับเพราะว่ามันถูกล็อกขาอยู่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของครับ ไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หนุ่ม
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออุ้ยค่ะ
สวัสดีครับบุ๊คครับ
ครับ ตะกี้ ร้านชื่อว่าอะไรนะครับ
ชื่อว่าร้านบูโร510ครับหรือว่า The Bureau 510
ตะกี้ผมเห็นเจ้าหมูตัวดำยืนอยู่หน้าร้านนี่มีความเกี่ยวข้องกับร้านยังไงบ้างครับ
ครับผม จริงๆหมูที่ตั้งอยู่หน้าร้านมันจะrepresent เป็นอาหารนะครับ
อ๋อครับ
ถ้าเป็นพวกไก่พวกวัวมันจะดู ไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไรนะ
มันหมูมันดูน่ากินกว่า
คือมันจะดู
อ๋
เออ
น่า
อชัดเจน
เวลาเรา
ดู
กว่า
คิดถึงใช่
สุภาพกว่า
เวลาเรา
อืม
ครับผม
คิดถึง
ใช่ใช่
เบอร์เกอร์หรือคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็จะคิดถึงเบคอน เราก็จะคิดถึงเนื้อหมูหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ก็เลยเอาโอเคเอาหมูมาเป็นตัว represent ร้านดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ครับผม
แล้วร้าน The Bureau 510 นี่ขายอาหารเป็นสไตล์แบบไหนครับ
เป็น New American ครับแล้วก็มี Asian Twist ครับผม
อ๋อนี่
แล้วก็มีเม็กซิกันนิดนึง
ครับ
เราจะผสมผสานหลากหลายเหมือนที่ชื่อร้านนะคะ ร้านชื่อ The Bureau มันก็คือเหมือนสำนักงานความหมายมันคือสำนักงานมันก็คือ
ศูนย์รวม
เป็นศูนย์รวมของอาหารหลาย
ครับ
ๆ เชื้อชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยเอามาใช้ใน เป็นชื่อร้านอาหาร
อ๋อครับ
ค่ะ
ตามที่เมนูของเรามีนะครับก็จะมีพวกอเมริกัน มีAsian twist เข้ามาแล้วก็มีพวกเม็กซิกันเข้ามาด้วย
ครับ อืมแล้วร้านบูโรไฟบาซิโลนี่เปิดมากี่ปีแล้วครับ
เปิดมาตั้งแต่ ปี 2011 ครับวันที่ 7 เดือน
ครับ
December เปิดร้านครั้งแรกคือปี 2011 จริงๆ ถ้าจะนับปีก็คงจะเป็นปีที่
อืม
2012 เนาะ
อ๋อ
เพราะว่าเราเปิดสิ้นปีไง
ใช่น่าจะปีที่8แล้วค่ะ
ครับ อ๋อ
ครับผม
8 ปีแล้วค่ะ
นี่ก็นานแล้วนะฮะ แล้ว ช่วยบอกสถานที่ตั้งร้านหน่อยครับว่าตั้งอยู่ที่ไหน
ครับผมร้านของเราตั้งอยู่ที่เมืองเอมิลี่วิลนะครับ
ครับ
5800 Hollis Street Emeryville ครับ 94608
ตึกจะอยู่ตึกเดียวกันกับโรงพยาบาล
สแตนฟอร์ด
สแตนฟอร์ดนะคะ
อ๋อตั้งเป็นแถบ
ใช่ค่ะสแตนฟอร์ดจะอยู่ข้างบนเราก็จะอยู่corner ของสแตนฟอร์ด ค่ะ
เท่าที่ผมเห็นนี่คือที่ตั้งร้านนี่จะอยู่ระหว่าง หมู่บ้านพักอาศัยนะฮะแล้ว
ใช่
ใช่ครับ
ก็ออฟฟิศ
ออฟฟิศ
ใช่ค่ะ
ก็แสดงว่าเรามีลูกค้าทั้งสองกลุ่ม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่
ก็ถือว่าเป็นทำเลดีนะครับ
ก็ทำเลดีครับเสียอย่างตรงนี้เป็น
<laughs>
wind tunnel ค่อนข้างที่จะ
ลมก็จะแรง
อ๋อใช่
ลมจะ
หน่อย
ใช่
แรงเป็นปกติแต่วันไหนที่อากาศดีๆก็จะน่า
น่ามานั่ง
นั่งมาอากาศ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ถ้าพวกที่เขาทำงานที่ออฟฟิศหลังจากเขาเลิกงานเงี้ยค่ะเขาก็จะมานั่งดื่มนั่งสังสรรค์
ครับ
กิน happy hour
กันตรง นี้ ใช่ค่ะ
แต่ร้านนี้ก็นอกจากวิวดีแล้วก็ยังมีที่นั่งให้ลูกค้านั่งข้างนอกด้วย
ครับผมข้างนอก
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
อย่างพวกโต๊ะพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่บุ๊คเขาก็ทำเองหมดเลยนะคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะพวกโต๊ะพว
ถังไวน์อันนี้มา
กถังไวน์อย่างเงี้ยค่ะก็ถัง
ขัด
อ๋อ
ไวน์ที่เขาทิ้งไปแล้วเงี้ยค่ะ
ครับ
เขาก็จะเอามาขัดแล้วก็ทาสีใหม่แล้วก็ตั้ง
ครับผม
อืมไอเดียเก๋นะ
ใช่ค่ะตอนเย็นๆเขาก็จะมานั่งดื่มเบียร์ดื่มไวน์กันตรงนี้
อ๋อ ถ้างั้นเดี๋ยว ช่วยพาพวกเราเข้าไปดูในร้านหน่อยครับ
มาเชิญครับผมมาเลย
ได้
นี่เป็น อีก อารมณ์หนึ่งเลยนะสไตล์หนึ่งเลย
ใช่ค่ะ ก็ค่อนข้างเศร้าหน่อยเพราะว่าเมื่อก่อนร้านเราก็นั่งข้างในได้เนาะแต่ตอนนี้มันก็เป็นยุคโควิดเราไม่สามารถนั่งข้างในได้ค่ะ
ครับ
ก็กลายเป็นที่เก็บของไปแล้ว
แล้วอ๋อนี่มีฟูบาร์ด้วยใช่
ใช่
ใช่
ไหมครับ
ครับเรา
ค่ะมีฟู
บาร์ด้วย
มีครัว
บาร์
แล้วร้านนี้ตกแต่งเป็นสไตล์แบบไหนครับ
จะเน้นไปที่ปูนเหล็กและก็ไม้ครับผม ส่วนไม้ข้างบนนี้ก็จะเป็นพวกreclaim
อ่า
wood นะครับเป็นไม้เก่าๆที่เราเอามาทำสร้างใหม่
อ๋อ อ่า
เมื่อก่อนร้านตรงนี้เป็นตึกเปล่าที่ว่างเลยค่ะ
ครับ
แล้วเราก็มาทำเอง
อ๋อ
ใช่ค่ะกับพี่ที่พี่นุ้งพี่เจมส์อะค่ะที่
ครับ แล้วก่อนหน้านี้นี่ ก่อนที่เราเปิดร้านอาหารนี่เราทำอะไรมาก่อนครับ เชิญครับ
ก็เป็นเวทเนี่ยแหละค่ะเป็นเอาเมื่อก่อนเมื่อ
อ๋อ ครับ
10 ปีที่แล้วหนูมาเป็นครูนาฏศิลป์ที่วัดค่ะ
อ๋อเป็นครู นะ ครับครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ทีนี้พอกลับมาอยู่กลับมาเรียนภาษา
อ่า
ก็มาเป็นพนักงานเสิร์ฟนี่แหละค่ะ มาเป็นพนักงานเสิร์ฟกับพี่ที่เขาเคยเป็นหุ้นส่วนที่นี่
อืม ครับ
พี่เขามีร้านที่หนูเป็นพนักงานอยู่เขาก็เลยชวนมาทำร้านพอ
อืม
ทำไปสักพักหนึ่งเขาก็เราเขาก็ขายหุ้นให้เราใช่ไหมพี่
อ๋อ
ใช่ค่ะก็เลยกลายเป็นร้านของเราเองอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมเอาแล้วบุ๊กนะครับบุ๊ก
ครับแต่ก่อนบุ๊กก็ทำงานอยู่ที่ Fry Electronic ครับเป็น manager อยู่ที่นั่น
อ๋อ ครับ
ก็ ได้มาเจอพี่นุชที่ร้านซัมเมอร์ซัมเมอร์กับพี่เจมส์ก็มาได้มาทำงานกับพี่เขาประมาณสี่ห้าประมาณ5
ครับ ครับ
ปีได้มั้งครับเสร็จแล้วพี่เขาก็ชวนมา
ครับ
ทำที่นี่
ทำที่นี่ด้วยกันก็เป็นร้านแรกของบุ๊ก
อืม
ครับกับอุ้ยครับเป็นร้านบูโรชื่อร้านนี้แหละ
โหนี่ก็คือทั้งสองคนคืออาชีพอีกอาชีพหนึ่งแล้วก็
ใช่ค่ะ
ถึงหันเหมาทำร้านอาหารใช่
ใช่ค่ะต้อง
ใช่ครับ
ไหมฮะ
ต้องขอบคุณพี่นุชกับพี่เจมส์ที่ให้เปิด
ขอบคุณพี่นุชกับพี่เจมส์เลยค่ะ
อ๋อ
โอกาสให้น้องๆได้เข้ามา
ครับ
ใช่ค่ะ
ทำงานตรงนี้
อ๋อนี่ก็ถือว่า
ถ้าไม่มีพี่เขาสองคนก็ไม่มีเรา
อืมครับ
ค่ะ
แล้วก่อนที่จะมาเปิดเป็นร้าน The Bureau 510 นี่เป็นไงบ้างครับเกิดปัญหายุ่งยากไหม
โอ
กว่าจะเปิด้ เอาเล่าคร่าวๆก็ได้ฮะ
ก็
<laughs>
ก็ยืดได้อยู่ครับ <laughs> ยุ่งยุ่งอยู่ใช่
ก็เยอะ ยุ่งใช่ค่ะเพราะว่าด้วยความที่ร้านมันเริ่มจากร้านที่เป็นร้านเปล่ามาก่อนมันไม่ใช่ร้านที่เขามีให้ทุกอย่างมาก่อนใช่ไหมคะแล้วก็เราก็ต้องเริ่มเป็นร้าน
ครับ อืม คือร้านโล่งๆเลย
ใช่
โล่งๆเลยใช่ค่ะ
โอ้ ครับ
เรื่องความ
ก็พี่เขาก็บิวช่วยกันบิวโต๊ะทุกตัว
ครับ อืม
ก็คือพี่เจมส์กับพี่บุ๊คทำเองหมดเลย
อืม
ใช่ค่ะทำเราก็ช่วยกันทำทั้งเมนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วยกัน
ครับ อ๋อ
ใช่ค่ะอุปสรรคก็เยอะแยะค่ะ <laughs> ถ้าให้เล่าก็คง
แล้วพอ ร้านเปิดแล้วเป็นไงบ้างฮะ
ก็ปีแรกๆก็ดีนะครับ
ใช
ครับ
2-3 ปีที่แล้ว
่
ก็ดีอยู่
ก่อนโควิดอ่ะ
ก่อนโควิด
ก่อนโควิดนะก็ถือว่าโอเคค่ะเราก็พอไปได้
อ๋อ อืม
ค่ะ
นี่
จนนี่แหละค่ะจนมาเจอโควิดก็
<laughs> นี่แหละคือเป็นคำถามบีบหัวใจหน่อยคือตั้งแต่เกิดโควิดมาเนี่ย
เศร้าหน่อย ใช่
จนถึงวันเนี้ย เป็นไงบ้างครับ สำหรับร้าน
ก็แย่ครับแย่แย่แบบ
แย่ ต้องใช้คำว่าแย่ค่ะยอดขาย
ต้องใช้คำว่าแย่
อ่า
ตกลง70%ได้
โอ้
มากกว่า 50%ใช่
70 80%
ครับ
เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ของเราฝั่งนี้ก็จะเป็น
แล้ว ออฟฟิศ
ออฟฟิศทั้งหมดเลยและหลายออฟฟิศก็ปิดตัวลงหรือว่าบางคนบางออฟฟิศก็
อืม ครับ
work from home
work from home
อ๋อ
ใช่ค่ะก
ช่วง lunch ก็จะแย่นิดนึงช่วงดินเนอร์ก็จะ
็ ใช่
อืม
มีพวกresident
ครับ
มาบ้างกลับไป
มาบ้างใช่
ใช่ค่ะแต่คือ Resident เขาก็ดีเขาก็จะมาช่วย support เราเยอะหน่อยแต่ข้อที่เราเสียใจมากๆคือเราก็ต้องลดพนักงาน
ครับ ครับ อืมใช่ใช่
จากที่เราอยู่กันเป็นครอบครัวค่ะพี่
เพราะว่ายอดเราลดลง
ใช่ค่ะเราก็จำเป็นจะต้องลดพนักงานลง
เออ อืมครับแล้วช่วงโควิดมานี้นี่ การขายเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ดอก
คือเรามีบริการในร้านไหมฮะตอนนี้
อ๋อ
อ่า
ตอนนี้เราแค่ทำเป็นtake out ครับตอนนี้ข้างนอกของเรามีอยู่ประมาณ10โต๊ะเพื่อที่จะให้ลูกค้ามานั่ง
ครับ
ทานข้าวแล้วก็ดื่มด้วยครับ
อืม
ตอนนี้เราทำเป็น
ครับ
half service อยู่
อ๋อ
ครับผมคือลูกค้าเดินเข้ามาสั่งของข้างในแล้วก็เราจะเอาน้ำเอา
ครับ
อาหารออกไปให้
อาหารออกไปเสิร์ฟข้างนอกครับ
อืม ครับ
แต่ว่าในอนาคตเรากำลังคิดว่าเราจะทำเป็น full service
อ๋อ
ค่ะเพราะว่าตอนช่วงแรกๆที่เราทำเป็น half service เพราะว่ายังไม่ค่อยมีใครรู้ว่าเรามีข้างนอกอะค่ะเราก็ค่อยๆโปรโมทไป
ครับ เดี๋ยวนะ คือ half service นี่คือตอนนี้คือแค่ to go กับ
อ่า
กินหน้าร้าน
กินหน้าร้านได้ค่ะแต่ว่าเขาเข้ามาสั่งจ่ายเงินแล้วก็ออกไปนั่ง
อ๋อครับ
ใช่ค่ะแต่ทีนี้พอเราจะทำ full service เราก็จะต้องมีพนักงานเพิ่ม
ครับ อืม
ใช่ค่ะเราก็ต้อง
อ๋อ
ใช่ค่ะตอนแรกยังไม่ได้โปรโมทมากนะก็เลย
ต้อง
ครับ
ยังใช้แค่ half service เพื่อที่พนักงานเราน้อยอะค่ะพี่
อืม
ถ้าทำ full service มันอาจจะไม่ทันอะไรเงี้ยค่ะก็เลยทำเป็น
อ๋อ
half ไปก่อน ค่ะ
แต่เรามี Delivery ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมี third party ครับจาก
มีแอป ค่ะ
อืม
DoorDash Uber Eats Grubhub ค่ะ
อื ม
ครับ
ค่ะ
ลูกค้านี่เวลามาสั่งอาหารนี่อาหารที่เป็นจานเด็ดที่แบบลูกค้าเขาจะต้องสั่งเสมอนี่ มีเมนูไหนฮะ เรา
อาหารจานเด็ดที่ลูกค้าสั่งบ่อยๆก็จะเป็น BBB Burger ของเราใช่ครับ
เบอร์เกอร์
อืม
ใช่ค่ะเป็นเบอร์เกอร์ blue cheese
ใช่
ใช่ฝรั่งเขาจะชอบกิน
อ๋อ
blue cheese มันก็คล้ายๆกับปลาร้าของเมืองไทยอะค่ะ
ครับ อ๋อ
ใช่ค่ะมันจะเป็น
เป็นชีสที่มีกลิ่นนิดนึง
กลิ่นกลิ่นแรงหนูก็กินไม่ได้
อ๋อ เอาละฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อืมครับ
แต่ว่าถ้าคนที่เขากินได้ถ้าเขากินได้
ครับ
ชอบ
เขาก็จะชอบไปเลย
อืมคืออาหารหลักเราเป็นเบอร์เกอร์ใช่ไหมฮะ
ใช่
เป็นเบอร์เกอร์เป็น sandwich
เป็นเบอร์เกอร์เป็น sandwich
อ๋อนี่เป็นร้านไทย
ค่ะ
ร้านแรกว่าเป็นคนไทยที่ทำอาหารเบอร์เกอร์เป็นร้านแรกนะที่ของ
คนไทย
ใช่ครับ
เก่งนะครับเพราะว่าปกติคนไทยจะไปทำร้านอาหารไทยอาหารไทยส่วนใหญ่ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ ไทย ใช่ค่ะหนูคิดว่าในช่วงยุคโควิดอ่ะ
ครับ
อาหารไทยได้เปรียบ พวกเรานิดนึงตรงที่มันสามารถมีอาหารไทยสามารถเอากลับไปกินกลับไปอุ่น
อืม ครับ
ไป reheat ได้
ไป reheat ได้แต่
อ๋อใช่
ใช่
อย่างของเรานี่คือ มันเป็นเบอร์เกอร์เป็นเฟรนช์ฟรายเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันกลับไปมันก็
ครับ
กินไม่อร่อยแล้วอะค่ะมันต้องกินแบบสดๆตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
อ๋อครับ
ใช่
แล้วทำไมถึงมาทำร้านอาหารเกี่ยวกับเบอร์เกอร์
เป็นจริงๆร้าน
ฟิล์ม
บูโรนี่ต้องเป็นความคิดของพี่รถกับพี่เจมส์เนาะ
อ่า
แรกๆเลยที่เราเริ่มทำ มาด้วยกันพี่เจมส์กับ พี่นุชเขา ชอบกินเบอร์เกอร์กันพี่เจมส์เนี่ยเป็นคนชอบกินเบอร์เกอร์มาก
ครับ
แล้วเขาก็เลยอยากจะลองทำดูเขาคิดว่ามันน่าจะดีสำหรับเมือง
เรื่องนี้
เมืองนี้
ใช่
ครับผม
เพราะว่าเบอร์เกอร์ของเราก็จะแตกต่าง
อ่าใช่
ที่เป็น เป็น homemade หมด
เป็น homemade
โอ
เลย
ใช่เป็น homemade
้
ทั้งซอสทั้งเนื้อเราก็ตีเองอะไรเองทุกอย่างเลยค่ะมันก็เลยแตกต่างก็คือไม่มี
ครับ
frozen เลย
อืมแสดงว่าลูกค้าก็จะได้เบอร์เกอร์ที่สด
สดใช่ค่ะสดใหม่มีคุณภาพ
สดฝีมือคนไทยเลย
ใช่ครับ
ใช่
นี่คือสัญชาติไทยเลย
ใช่ค่ะ
ที่ไทยนะครับ
แล้วก็มีเบอร์เกอร์ที่ทำในลักษณะของ ถูกปากของชาวไทยบ้างเราก็มีนะคะที่เป็นเบอร์เกอร์ไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มีซึ่งฝรั่งเขาก็ชอบ
ชอบครับ
ใช่
นี่คือผสมรสชาติอาหารไทย
ใช่
ไทยใช่
น้ำ dressing จะเป็นออกแบบ
ไทยๆหน่อยใช่ใช่
เอเชียเอเชียนิดนึง
แล้วจะรบกวนช่วยวันนี้ ช่วยทำอาหารจานเด็ดให้เราหน่อย
ได้ครับผม
ได้ค่ะ
วันนี้จะทำอะไรดีครับ
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะทำ BBB ให้ชิมกันให้พี่นินกับน้อง
บลูชีส บลูชีส
ได้ลองชิมกันว่าทำไมฝรั่งชอบกิน
อ่าใช่ครับ
BBB ตัวนี้ครับผม
ครับ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวช่วยพาเราไปดูในครัวได้
ได้ค่ะ
มาเชิญเลยครับ
Thank you so much. Have a good day.
นี่คือในครัวนะครับ
ในครัวครับตอนนี้เป็น expediter area นี่น้องฟิล์มครับ
อันนี้เป็น อ๋อสวัสดีครับ
ช่วยมาช่วยงานที่ร้าน
Expediter ก็สำหรับ ออกอาหารแพ็คอาหารอะไร
อ๋อคือด้านตรงนี้นะครับนี่คือในครัว
นี่คือในครัวครับเชฟของเรา
โอเค
โฮเซ่ครับเป็น
โอเค
ว่า
ฮัลโหล
พ่อครัวใหญ่
โอเค
เดี๋ยวให้โฮเซ่ทำ BBB ให้ทานครับวันนี้
ได้ครับ
ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ทอดนะคะตรงนั้นก็จะเป็นที่ย่างเนื้อ
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ
อืม
โอเค
แล้วเดี๋ยวเราไป ดูอาหารนะครับให้เชฟทำอาหารให้เราดูนะครับเชฟบุ๊กจะทำอะไรครับอาหารจานเด็ด
วันนี้จะมาทำเบอร์เกอร์ให้ทานครับพี่เนนเป็นBBB
ครับ
ครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยว
นี่เนื้อของเรา
เชฟเริ่มเลยแล้วกันนะครับ
ครับผม
โอเคครับ
อันนี้คืออะไรพี่
อันนี้ก็จะเป็นบลูชีสนะครับ
อ๋อโอเคนะครับ
นี่ค่ะคือปลาร้าฝรั่ง
อ๋อนี่อะไรครับปลาร้าฝรั่ง
ใช่ค่ะ
ก็พูดไป
อ๋อ
ก็มันกลิ่นเหมือนปลาร้า
ส่วนตัวข้างบนนี้เป็น butter onion นะครับ
ครับ
ขนมปังก็จะมาสดทุกเช้านะคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ ขนมปังตอนเช้า
แม่มาประกอบกัน เดี๋ยวรอให้ขนมปังมันกรอบเริ่มเยิ้มแล้วครับ ไม่ได้เรื่องละมา
นี้ไก่ทอด
โอ้นี่ครับอาหารของเชฟเราเสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วครับ
อันนี้คืออะไรครับเชฟช่วยบอก
อันนี้ BBB ครับผมจะเป็น
อ๋อดี
blue cheese burger นะครับ
ครับ แล้วอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือหอมทอดครับ
อ๋อ
onion ring แล้วก็โคสลอ
อ๋อครับครับ
เสิร์ฟไปกับโคสลอครับผม
นะฮะแล้วเนี่ยครับเชฟ
ครับครับ ส่วนตัวนี้เป็น เราเรียกว่าเราตั้งชื่อว่า Chicken Bulo นะครับผมเป็น
โอ้
ไก่ทอดกรอบ buttermilk แล้วก็มีน้ำซอสของมันจะเป็น ที่บอกว่าเป็นAsian twist
อ๋อครับ
ก็จะเป็นซอสโกชูจังกับ mayonnaise เป็น ingredient หลัก
อ๋อครับ
ครับผม
นี่นะครับเห็นไหมครับสัญลักษณ์ของ W 510 นะครับจะต้องเป็นนี้ไอ้เจ้าหมูที่ยืนอยู่หน้าร้านนะครับตัวนี้ <laughs> นี่เองครับ
ใช่ครับผม
มาอยู่บน
มาอยู่บนเบอร์เกอร์ของเรา
ผลิตภัณฑ์เบอร์เกอร์ของเขานะครับโอเคขอบคุณมากเลยครับเชฟสำหรับอาหาร
ครับผม ครับผม
จานเด็ดวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
มา
เยี่ยมครับ
ตัวนี้ก็ popular เหมือนกันค่ะ ขายดีมาก เพราะว่ามันจะเป็นเบอร์เกอร์ที่มากับไข่
อืม อ๋อครับ
ใช่ค่ะเป็นเบอร์เกอร์ที่มากับไข่ แล้วก็เป็นผักข้างล่างอะค่ะ
อืม
แล้วก็กินกับ onion ring
อืมดูน่ากินมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะเราก็จะไปกับโคสลอไปกับ
ครับ
pickle
ครับ
ค่ะ
อ๋อ อันนี้อะไรนะครับ
อันนี้คือ Parmesan fries ค่ะเฟรนช์ฟรายที่ฝรั่งชอบกินมาก
อ๋อ
คือ fries ที่ใส่ Parmesan cheese อะค่ะ
อืมโอ้โหนี่ของโปรดของ ใครๆหลายๆคนของ
ใช
คน่อเมริกันเลยนะเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ ก็คือตรงนี้นี่เป็นส่วนออกอาหารใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ค่ะ
ออกอาหารก็คือ
Expediter ค่ะตรงนี้
อ๋อก็คือพอคนครัวทำมาปุ๊บอาหารอยู่ตรงนี้แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ก็คือเอาอาหารตรงนี้ออกไปเลย
ออกไปเสิร์ฟข้างนอกครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
คนที่เป็น expediter เขาจะจัด coleslaw pickle แล้วก็ตามออเดอร์
เตรียมซอสทุกอย่างก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อครับ
ใช่
จาน utensil ทุกอย่างจะอยู่ตรงนี้หมดเลยค่ะ
ครับ อืม การออกแบบนี่เก๋นะฮะแบบว่าใช้พื้นที่ได้
<sighs>
คุ้มค่ามาก
ครับผม
ค่ะเป็น warmer นะคะเป็นฮีเตอร์เป็น
นะครับ ครับ อ๋อ
warmer เพื่อไม่ให้อาหารมันเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมให้อาหารร้อนอยู่ตลอดโอ้ดีมากเลยครับเป็นไอเดียที่ดีมากครับเออจะถามว่า
ใช่
แล้วอนาคตของร้านนะครับ เป็นไงบ้างครับ
ตอน
<laughs>
<laughs> เราก็สู้ต่อไปครับผม
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ยังสรุปไม่ได้ว่าจะ
ครับ
อะไรยังไงต่อก็คือ
อนาคตก็คืออนาคตทำให้ดีที่สุดครับวันนี้
ทำใช่ค่ะทำทุก
ใช่ครับเห็นด้วยครับ
ครับผม
วันให้ดีที่สุดค่ะ
ครับเพราะว่าเรายังมอง อนาคตยังไม่รู้ว่าจะเป็นไปทางไหนใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วยังไม่รู้ว่าโควิดจะจบเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ยค่ะ
แล้วคิดว่าโควิดนี้จะมีผลกระทบกับร้านไปอีกนานแค่ไหนครับ
ก็ได้แต่ภาวนา
เอ่อ
ในความคิดของเรา
ผม คิดว่าก็ถ้ายังเป็นอยู่
แบบนี้
แบบนี้ถ้ายังไม่มีวัคซีนนะครับมันก็จะ
ครับ
ทำให้ร้านอาหาร ร่อยหรอ
อืม
อืมจริง
อืม
ลงทุกวันนะครับ
ครับใช่
Small business ใช่ค่ะ
ก็คือปิด
small business
บริการไปใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ก็หวังว่ารัฐบาลเขาจะ
ช่วย
ช่วยอีกรอบหนึ่งถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่หรือว่าถ้ามีวัคซีนก็ให้เปิด
ครับ
มาเป็นปกติทุกอย่างมันอาจจะดีขึ้นไปเรื่อยๆตามลำดับครับผม
อืมครับ
ค่ะ
อยากให้บุ๊กกับอุ้ยครับช่วยฝากข้อคิดดีๆให้กับพวกเราหน่อยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกคนและคนที่กำลังประสบปัญหาเช่นเดียวกับเรานี้ครับ
ครับผมส่วนบุ๊กก็ สู้ๆต่อไปครับผมยังไงเราต้อง
ครับ
ผ่านตรงนี้ไปด้วยกันทั้งหมดครับเราไม่
ครับ
we not alone ครับผม
<laughs> ครับ
<laughs>
ค่ะสำหรับอุ้ยนะคะก็ไม่อยากจะให้ท้อค่ะเพราะว่า
อืมครับผม
ตอนช่วงแรกๆเราสองคนท้อมากทุกคนท้อก็คือไม่รู้จะไปยังไงต่อไม่รู้จะอะไรยังไงแต่ทีนี้ก็คือ
อืมใช่ครับใช่ จริงครับ
keep going ก็คือ
ครับ
Let it go let it be ก็คือปล่อยมันไปอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดแค่ทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
อืมครับผมครับผมสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทั้งบุ๊กแล้วก็อุ้ยนะครับเจ้าของ
ค่ะ ค่ะ
ยินดีครับ
ร้าน The Bureau 510 นะครับที่อุตส่าห์เสียสละเวลามาพูดคุยกับรายการคุยกับBOSSในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากเลยครับขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
มากครับขอบคุณมากเล
ับ
ะ
ย สุดท้ายนี้ขอสามคำครับสามคำจากเจ้าของร้านครับจะพูดว่าอะไรครับขออุ้ยกันครับสามคำครับ
สู้ต่อไปค่ะ
โอเคครับ
สู้ต่อไป
แล้วบุ๊กครับสามคำครับ
อย่า อย่าไปท้อ
เย้
<laughs>
<laughs> ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ ไงก็อย่าลืมช่วยกันกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง NinINLOVE กันด้วยนะคะ